สวัสดีครับ และนี่ก็คือการสรุปเรื่องราวตำนานมหากาพย์กิลกาเมช เริ่มได้ ณ นครอูรุก ซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไทกริส มีกษัตริย์หนุ่มในตำนานคนหนึ่ง ผู้มีนามว่ากิลกาเมช ซึ่งเป็นครึ่งคนครึ่งเทพ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกษัตริย์ แต่เขาก็กลับมีพฤติกรรมที่ชอบที่จะไปมีอะไรกับหญิงสาวภายในเมืองอยู่เสมอๆ ซึ่งการกระทำของเขาเนี่ยมันก็ลามปามจนถึงขั้นที่ว่าเขาเรียกร้องสิทธิ์ที่จะได้กลายเป็นผู้ชายคนแรกที่ได้ร่วมหลับนอนกับหญิงสาวที่กำลังจะแต่งงานกันเลยทีเดียว และด้วยพฤติกรรมนี้เองจึงทำให้ชาวบ้านหลายคนไม่พอใจ จึงได้ไปขอร้องอ้อนวอนต่อทวยเทพ เพื่อให้พวกเขาช่วยจัดการเกี่ยวกับกษัตริย์คนนี้สักที ซึ่งพวกเขาก็ตอบรับและก็ได้มาประชุมหารือกัน ว่าพวกเขาควรจะจัดการยังไงกับปัญหานี้ดี จนสุดท้ายพวกเขาก็ได้ลงมติให้เทพีอารารูสร้างสิ่งมีชีวิต โดย base on มาจากความดุร้ายของสัตว์ทั้ง 12 ชนิด เพื่อไปต่อกรกับกิลกาเมช ซึ่งสิ่งมีชีวิตตนนั้นก็ได้ถือกำเนิดขึ้น และมีนามว่าเอนคิดู หลังจากที่เอนคิดูลงมายังโลก ตัวของเขาก็ได้ใช้พลังความสามารถในการปกปักรักษาเหล่าพืชพันธุ์และเหล่าสัตว์ป่า เหล่านายพรานที่ต้องการจะไปล่าสัตว์ก็ไม่สามารถล่าได้ เพราะต่างพากันเกรงกลัวในความสามารถและพลังอำนาจของเอนคิดู เหล่านายพรานที่ไม่พอใจ พวกเขาจึงได้คิดแผนที่จะหยุดยั้งเอนคิดู โดยการจ้างให้แซมฮัตยอดหญิงโสเภณีไปล่อลวงเอนคิดู เพื่อให้ตัวของเอนคิดูนั้นเกิดความรัก และทำให้ความป่าเถื่อนของเขานั้นลดน้อยลง ซึ่งแผนของนายพรานก็สำเร็จไปได้ด้วยดี เอนคิดูที่เกิดความรัก จึงทำให้ความป่าเถื่อนของเขานั้นลดน้อยลง และด้วยการชักชวนของแซมฮัตที่ชักชวนให้เขานั้นเข้ามาอาศัยอยู่ในนครอูรุก เอนคิดูจึงตอบตกลง และได้กลายเป็นหนึ่งในประชาชนของนครอูรุกตั้งแต่นั้นต้นมา หลังจากกาลเวลาผ่านไป ตัวของเอนคิดูก็ได้ไปทราบข่าวมาว่า ราชากิลกาเมชกำลังจะเดินทางเพื่อไปร่วมหลับนอนกับเจ้าสาวในงานแต่ง เอนคิดูที่รับไม่ได้กับเรื่องราวนี้ ตัวของเขาจึงมุ่งหมายที่จะไปหยุดยั้งราชาคนนี้ด้วยตัวของเขาเอง
ไอ้เจ้าราชานั่นมันไปทำเรื่องบัดสีอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เห็นทีข้าจะต้องไปหยุดมันซะแล้วล่ะ
ความโกรธ เอนคิดูเดินเข้าเผชิญหน้ากับราชาหนุ่ม เพื่อหมายมั่นว่าเขาจะหยุดการกระทำของราชาหนุ่มผู้นี้ให้จงได้ ทั้งสองคนได้เข้าต่อสู้กัน แต่ด้วยพละกำลังอันมหาศาลของทั้งคู่ทำให้ไม่มีใครสามารถตัดสินได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ หลังจากการต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน ทั้งสองก็ได้ยอมรับกัน และก็ได้กลายเป็นเพื่อนกันมานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
เจ้าน่ะก็ใช้ได้เหมือนกันนี่
เจ้าก็เหมือนกันแหละนะ
หลังจากเหตุการณ์นั้นทั้งสองก็ได้กลายเป็นเพื่อนกัน กิลกาเมชกลายเป็นกษัตริย์ที่ดีขึ้น และกลายเป็นที่รักยิ่งของเหล่าประชาชน แต่ความเบื่อหน่ายก็ได้เข้ามาในใจของเขา เขาตัดสินใจที่จะออกเดินทางเพื่อกำจัดอสูรฮูวาวา เพื่อชื่อเสียง แต่เอนคิดูเพื่อนของเขากลับไม่เห็นด้วย เพราะพลังของเจ้าอสูรนั้นแข็งแกร่งเกินมาก แต่กิลกาเมชกลับไม่ฟัง และก็ยังคงที่จะออกเดินทางไปกำจัดมันอยู่ดี เอนคิดูที่ไม่มีทางเลือก จึงจำเป็นที่จะต้องติดตามเพื่อนของเขาไปด้วย ทั้งสองได้เข้าเผชิญหน้ากับอสูรฮูวาวา และด้วยความสามัคคีของทั้งสอง จึงทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะเจ้าอสูรตัวนี้ลงได้ และนั่นจึงทำให้ชื่อเสียงของทั้งสองนั้น กลายเป็นที่กล่าวขานไปทั่ว หลังจากชื่อเสียงของทั้งคู่ได้แพร่กระจายไป จนไปถึงหูของเทพีอิชทา ตัวของเธอได้ลงมายังโลก และได้ตกหลุมรักกิลกาเมชเข้าอย่างจัง ตัวของเธออยากที่จะได้กิลกาเมชเป็นคู่ครอง แต่กิลกาเมชกลับปฏิเสธ ตัวของเธอที่โกรธแค้นกิลกาเมชเป็นอย่างมาก ตัวของเธอนั้นจึงได้เดินทางไปหาพระบิดา เพื่ออ้อนวอนขอให้พระบิดาของเธอ ส่งกระทิงสวรรค์ไปทำลายนครอูรุก และสังหารกิลกาเมชลงให้สิ้นซาก
ป๊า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 หนูจะเอา หนูจะเอา ถ้าป๊าป๊าเอากระทิงมาให้หนู หนูจะไปเปิดประตูนรกให้เอง
แผนชั่วดีนี่ พ่อชอบ
เมื่อพระบิดาของอิชทาได้ยินดังนั้น ตัวของเขาจึงได้ส่งกระทิงสวรรค์ลงมา เพื่อทำลายนครอูรุก และสังหารกิลกาเมชลงเสีย เมื่อกิลกาเมชและเอนคิดูได้พบเจอกับกระทิงสวรรค์ พวกเขาทั้งสองก็ได้ร่วมมือกัน และสามารถเอาชนะกระทิงสวรรค์ลงได้ แต่ชัยชนะของทั้งคู่กลับทำให้เหล่าทวยเทพนั้นไม่พอใจ และพวกเขาได้ตัดสินใจที่จะลงโทษกิลกาเมชด้วยบทเรียนอันแสนล้ำค่า
พวกเจ้าเก่งเจ๋งดีนัก งั้นข้าจะให้บทเรียนแก่ตัวเจ้าเอง กิลกาเมช
ซึ่งบทเรียนที่ว่านั้น นั่นก็คือการเสียชีวิตของสหายรักของเขาอย่างเอนคิดู โดยเหล่าเทพได้สาปให้เอนคิดูต้องกลายเป็นโรคร้ายที่ไม่สามารถรักษาหายได้ และนั่นจึงกลายเป็นจุดจบของสหายรักของเขา
ไม่นะสหายข้า เจ้าจะต้องไม่เป็นอะไรสิ
กิลกาเมช ข้า เห็นทีข้าคงจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วล่ะ ข้าแค่ อยากจะบอกกับเจ้าว่า ข้า
ไม่
หลังจากการเสียชีวิตของสหายรักของเขา ตัวของกิลกาเมชก็โศกเศร้าเป็นอย่างมาก และตัวของเขาก็ได้เริ่มเกิดอาการกลัวขึ้น กลัวว่าสักวันหนึ่ง ตัวของเขาอาจจะพบชะตาเดียวกันกับเพื่อนของเขาก็เป็นได้ นั่นจึงทำให้เขานั้นตัดสินใจที่จะเริ่มออกเดินทางเพื่อตามหาความเป็นอมตะ เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว กิลกาเมชจึงได้ออกเดินทางเพื่อตามหาความเป็นอมตะ เขาได้ผ่านอุปสรรคมามากมายนับไม่ถ้วน จนเขาได้พบกับอุชนาปิชติม
ข้ามาเพื่อตามหาความเป็นอมตะ
ฮะ ถ้านั่นคือสิ่งที่เจ้าตามหาอยู่แล้วก็ สิ่งที่เจ้าตามหาอยู่เบื้องลึกของก้นมหาสมุทร แต่เจ้าก็ต้องระลึกไว้เสมอว่า ความตายเป็นสิ่งที่หลีกหนี ไม่ได้
ถึงแม้ว่าตัวของอุชนาปิชติมจะว่ากล่าวตักเตือนกิลกาเมชแล้ว แต่ตัวเขาก็หาได้ฟังไม่ ตัวของเขายังคงที่จะคิดที่จะแสวงหาความเป็นอมตะ นั่นจึงทำให้ตัวอุชนาปิชติม ได้พูดถึงเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับต้นไม้แห่งความเยาว์วัย ที่อยู่บริเวณใต้มหาสมุทร หลังจากความพยายามกิลกาเมชก็ได้ต้นไม้อันนั้นมาครอบครอง และเขาก็ดีใจเป็นอย่างมาก และเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับนครอูรุก ทว่าระหว่างการเดินทางกลับ ก็ได้มีงูตัวหนึ่ง เข้ามาขโมยต้นไม้ต้นนั้นออกไปจากมือของกิลกาเมช ถึงแม้ว่าความพยายามของเขา สุดท้ายแล้วมันจะสูญเปล่า แต่ตัวของเขาก็ได้เข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิต และยอมรับชะตากรรมของชีวิต โดยไม่คิดดิ้นรน ที่จะเป็นอมตะอีกต่อไป จากนั้น เรื่องราวก็ได้ถูกจารึกไว้ตามฐานของประตูเมือง และกลายเป็นตำนานที่เล่าขานมานานนับพันปี กล่าวขานสืบมาและเป็นอมตะในความทรงจำของคนรุ่นต่อมา จนกระทั่งถึงทุกวันนี้